สามารถที่จะดูแลประชาชนเหล่านี้อยู่แล้วเพราะห่างไกลแต่ เทศบาลมีครับ อบต.มีเขามีคนมีพร้อมอยู่แล้วที่จะทำ อ้างว่า กรมการปกครองก็ดี อำเภอก็ดีไม่มีคนเนี่ย เหล่านี้หายไปเลยครับไม่ต้องจ้างแล้วที่อำเภอ อำเภอไม่แค่ดูแล ว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่การทุจริตคอร์รัปชันน้อยลงครับสั้นลงแล้วตรวจสอบได้ง่ายคนเหล่านี้ถ้าเป็นเหล่านี้ทุกตำบลทุกตำบลผมว่า ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีครับรับรองไม่ถึง10 ปีอย่างที่เราว่าเนี่ยจบหมดเลยครับเรื่องนี้ แล้วถ้าทุกตำบลเป็นอย่างนี้แล้วทั้งจังหวัดเป็นอย่างนี้และจังหวัดอื่นก็เป็นอย่างนี้กลไกอย่างนี้เป็นทั้งจังหวัดแล้วกรมการปกครองทำงานยากมากยากไหม ไม่ยากแล้ว การตรวจสอบก็ง่ายตำรวจก็ทำงานง่ายมากขึ้นเพราะกลไกอยู่ที่อบต.หรือเทศบาลควบคุมได้ด้วย เราเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนเราก็ร่วมกับอบต.ได้ง่ายด้วยเพราะนายกจะต้องดูแลเขาเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองครับแล้วการเมืองระดับชาติก็ต้องเอาไปใช้ในระดับของ อะไรครับของนโยบายออกมาเห็นไหมแต่ที่เราไม่ทำนี่เพราะเราไม่กระจายอำนาจและไม่เชื่อประชาชนว่าในกในขอในงอที่เป็นนายกเนี่ยเขามีความสามารถและมีความทุจริตคอร์รัปชันเหมือนกับท่านที่ทำอยู่เคยทำมาเห็นไหมเมื่อก่อนนี่ผมเคยพูดวันที่30 31เรื่องของอาเซียน ที่ โรงเรียนน่ะไม่เชื่อว่าอบต.ว่ามีความสามารถในการดูแลเรื่องการศึกษา กระทรวงศึกษาเนี่ยบอกว่าต่อไปเนี่ย ถ้าอบต.มีอยู่เทศบาลมีอยู่เนี่ย จะต้องขึ้นอยู่กับอบต.และเทศบาลครูต่อต้านทั่วประเทศเลยครับเป็นไปได้ยังไงไอ้นายกก็จบไม่เป็นถึงปริญญาตรีเลยไม่เป็นครูเลย หรือสมาชิกต่างๆมันจะดูแลเรื่องการศึกษาได้ยังไงมาถึงเดี๋ยวนี้ครับ ทุกอบต.หรือเทศบาลบ้านนอกไปดูที่ ครูเข้าหาอบต.ทั้งหมดเลยเข้าหานายกหมดเลย ทุกอย่างนี่ขออบต.ขออบต.หมดเลยครับ ไม่ว่า ค่าตอบแทนหรือค่าอะไรต่างๆที่จะตั้งอัตราจ้างครูอัตราจ้างเนี่ยหรืองบประมาณด้านอื่นขออบต.ขอเทศบาลกระทรวงสาธารณสุขไม่มีปัญญาแล้ว เห็นไหม ทุกวันนี้เริ่มไปงอครับเมื่อก่อนปฏิเสธเดี๋ยวนี้กลไกมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องการจัดการเนี่ยมันต้องจัดการอย่างนี้ครับนี่ผมคุยกับพี่ชลินอย่างนี้ผมไม่มีเวลาที่จะอธิบายมากก็เสนอเดียวคิดอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เวลาของเราก็ล่วงเลยมาตามสมควรนะคะ วันนี้ได้ข้อเสนอมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวทางโครงการนะคะ คุ้มครองเด็กไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะ จะทำการสรุปข้อเสนอเหล่านี้ค่ะ
เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนี้นะครับที่เมื่อกี้นี้พูด
ค่ะ
ที่เสนอว่าย้ายสำนักทะเบียน
ค่ะ
ไปอยู่กระทรวงยุติธรรมผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมกับคุณโอภาสแก้วขาว
นี่ค่ะ
กับคุณโอภาสแก้วขาวในสมัยที่ท่านเป็นผอ.สำนักทะเบียน เราไปดูงานที่ออสเตรเลียมาแล้ว นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าที่นั่นก็ทำก้าวหน้ามากการลิงก์ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถควบคุมประชากร ได้ทั่วถึง เพราะว่าเราเห็นว่ากรมการปกครองเนี่ยงานเยอะมาก และงานปกครองนี้มันยาก มันมีความยากอยู่ในตัว ทีนี้กระจายงานเรื่องการอนุมัติในเรื่องของทะเบียนหรือการตรวจสอบประชากรเนี่ย มาให้หน่วยอื่น ที่เขาทำงานอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็สามารถที่จะ ไปเชื่อมกับ ระเบียบเกี่ยวกับ ทำยังไงที่จะมองคนแบบในแง่บวกนะฮะ ไม่ใช่ในการควบคุม แต่น่าจะเป็นแทนที่จะเป็นกะลาครอบให้เป็นการหนุน แล้วก็ให้ความรู้แก่ประชากร เพื่อให้เข้าถึงสิทธิ์ ปฏิบัติตามสิทธิ์ ถ้าผิดนั่นแหละครับค่อยจัดการ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะโอ้สุดท้ายนะคะเราก็ยังมีข้อเสนอเพิ่มเติมอีกณตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะส่งให้กับทางโครงการคุ้มครองเด็กไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะทำการสรุปแล้วก็ รวบรวมข้อเสนอนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งหลายหน่วยงานก็นั่งอยู่ณที่นี้แล้วนะคะลำดับต่อไปขอเชิญทางประธานโครงการค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับช่วยปรบมือเสียงดังๆนะครับให้กับผู้ที่นำเสนอแล้วก็ผู้ให้ความเห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ครับช่วงต่อไปนะครับจริงๆแล้วนะครับเรามีที่ปรึกษาโครงการนะครับหลายท่านมากนะครับแต่ว่าท่านหนึ่งนะครับคืออาจารย์ดร.จตุรงค์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการและการประเมินผลอยากรบกวนอาจารย์สรุป ในเชิงประเด็นนะครับให้กับพวกเราอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะ มอบนะครับ ข้อเสนอแนะและประกาศเจตนารมณ์นะครับฝากไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชิญอาจารย์แป๊บหนึ่งครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ก็ผมฟังด้วยความตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ด้วยความสนใจแล้วก็คิดว่า ข้อมูลที่เราคุยกันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งมาถึงช่วงบ่ายที่มีการนำเสนอแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะฮะมาช่วยให้แง่มุมเพิ่มเติมรวมทั้งการอภิปรายเพิ่มเติมจากผู้ที่เข้ามาร่วมการสัมมนาเนี่ยนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เราควรจะหยิบเอาไปขับเคลื่อนต่อนะครับ ผมคิดว่าเป้าหลักเนี่ยของการทำเรื่องนี้เนี่ยนะเรื่องสถานะบุคคลเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่เพียงการทำให้มันเป็นนโยบายที่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่มันควรจะไปสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงในการทำให้ ผู้ที่ไร้สถานะเนี่ยหรือไม่มีสถานะบุคคลเนี่ยให้ได้รับสถานะบุคคลอย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมนะครับนะ ผมเห็นด้วย 100% นะฮะกับสิ่งที่อาจารย์สุรพงษ์หรืออาจารย์นอนของเรานำเสนอในเรื่องของสถานะ8ข้อกับสิทธิอีก8ข้อนะครับนะอันนั้นเป็นรูปธรรมมากเลยนะที่เหมือนกับเป็นการตั้งเป้านะฮะหลายเรื่องเนี่ย หลายบางท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องสุดโต่งมันเป็นเรื่องเพ้อฝันมันทำไม่ได้แต่ผมคิดว่าหลักของผมเนี่ยผมคิดว่าการตั้งเป้าเนี่ยนะครับลองตั้งเป้าในเชิงอุดมคติครับถ้าไม่งั้นเนี่ยสิ่งดีๆมันจะไม่เกิดครับ นะความดีงามจะไม่เกิดถ้าเราไม่มีแนวคิดในเชิงอุดมคตินั้นผมขออนุญาตเบื้องต้นเนี่ยนะครับในข้อสรุปผมเนี่ยผมก็ เราคงต้องมีเรียกว่าเจตนารมณ์ร่วมกันในเรื่องนี้นะครับว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนเรื่องของสถานะบุคคลเนี่ยเราต้องตั้งเป้าให้ชัดเจน แล้วก็ต้องเป็นการตั้งเป้าในเชิงอุดมคติมิเช่นนั้นเนี่ยเราไม่มีทางไปถึงสิ่งที่เราต้องการได้นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับทีนี้จากที่ไปร่วมในกลุ่มย่อยรวมทั้งกลุ่มย่อยมานำเสนอเนี่ยผมว่าทั้งหมดที่ผู้แทนกลุ่มนำเสนอเนี่ยคือรูปธรรม ของการแก้ปัญหานะที่ชัดเจนในแต่ละประเด็นนะครับ ถ้าถามว่าจะแก้เรื่องสถานะบุคคลเนี่ยให้เกิดความเป็นธรรมเนี่ยจะแก้ยังไงเนี่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปใช้เอาไปทำเลยได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนที่อยู่กับปัญหาเนี่ยนะฮะจะบอกเราได้อย่างชัดเจนว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและถูกใจเขาเนี่ยนะครับแล้วเกิดความเป็นธรรมกับเขาเนี่ยควรจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้ขอความกรุณาเถอะนะครับถ้าเราจะส่งมอบไอ้ข้อสรุปตรงนี้ไปทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยขอให้พิจารณาอย่างจริงจังในเรื่องนี้นะครับแล้วก็พยายามเอาไปปฏิบัตินะครับอันนั้นคือบอกไว้แล้วชัดเจนนะครับ ประเด็นทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะรวบยอดสั้นๆอย่างนี้นะครับว่า ผมยังคงมีความเชื่อนะในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องเหล่านี้ว่าเราควรจะต้องใช้ทฤษฎีหนึ่งซึ่งพวกเราคงจะเคยได้ยินนะครับกันมาหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งเรามีราษฎรอาวุโสท่านหนึ่งก็ได้พูดเรื่องนี้ไว้นะครับก็คือคุณหมอประเวศวสีท่านเสนอเรื่องของสามเหลี่ยมขยื่นภูเขานะครับ สามเหลี่ยมขยื่นภูเขาเนี่ยมันมีสามเหลี่ยมก็คือมีสามมุมนะครับมุมที่หนึ่งเนี่ยเป็นมุมในเรื่องของการ ขับเคลื่อนมวลชนนะครับ การขับเคลื่อนมวลชนเนี่ยก็คือการสร้างความเข้าใจกับประชาชนนะการสื่อสารกับสังคมให้เข้าใจเรื่องที่เราทำนะครับอันนี้เพื่ออะไรครับเพื่อสร้างแนวร่วม นะเพื่อสร้างแนวร่วมงั้นการขับเคลื่อนเรื่องสถานะบุคคลเนี่ยเราไม่ควรจะทำอยู่เฉพาะในกลุ่มของเรา แต่เราควรจะบอกให้กับสังคมได้รับรู้ว่า กลุ่มคนที่เป็นผู้ที่ไร้สถานะเนี่ยฮะเขามี ปัญหาเขามีคุณภาพชีวิตที่แย่นั้นเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเขาควรจะได้รับความเป็นธรรมนะแล้วก็ สาธารณชนหรือสังคมจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกับเรานะครับผมคิดว่าเราต้องอันนี้คือมุมแรกที่เราต้องทำนะครับ อันที่สองก็คือการสร้างองค์ความรู้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของงานศึกษาวิจัยอะไรต่างๆนะกฎหมายตรงไหนระเบียบตรงไหนที่มันไม่ชอบธรรมมันขัดกับหลักการสิทธิมนุษยชนนะหรือมันเป็นเรื่องของการรวบอำนาจการควบคุมมากเกินไปจะต้องแก้ไขอย่างไรเนี่ยผมว่านี่คือต้องใช้เรียกว่าพลังปัญญานะครับเรื่องของการสร้างองค์ความรู้การศึกษาวิจัยเข้าไปมีส่วน ในการทำให้น้ำหนักของการต่อสู้เรื่องนี้ของเรามีน้ำหนักที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ตรงนี้ทำไม่ยากฮะผมคิดว่าเราก็ไปร่วมมือกับนักวิชาการซึ่งก็มีอยู่หลายท่านที่ทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้แล้วอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมที่สำคัญนะครับนะซึ่งบางทีมันไปแป๊กนะฮะมันไปแป๊กเพราะมันไม่มีการปฏิบัตินั่นก็มุมเรื่องของการขับเคลื่อน เรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายนะครับ ถามว่าตอนนี้นโยบายต่อเรื่องสถานะบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไรนะ ผมเท่าที่ผมอ่าน เอกสารเนี่ยนะครับทั้งมติครม.ก็ดียุทธศาสตร์การจัดการปัญหาสถานะและสิทธิบุคคลก็ดีเนี่ย ก็มีความชัดเจนนะมีกรอบที่ชัดเจนนะอย่างที่ พูดไปนะครับว่าอ่านยังไงมันก็โอเคนะ แต่มันเป็นกระดาษนะครับมันเป็นกระดาษมันเป็นตัวหนังสือครับประเด็นคือทำไงให้ มันเป็นจริงอ่ะนะสิ่งเหล่านี้ทำไงให้เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราต้องขับเคลื่อน เราต้อง ผมว่างานเรามีอยู่สองส่วนนะครับนะสรุปว่าส่วนที่หนึ่งที่เราต้องทำภายใต้ทฤษฎีสามเหลี่ยมเพื่อเยื่อนภูเขาเนี่ยนะเมื่อแปลมาสู่การปฏิบัติของเราเองเนี่ย ส่วนที่หนึ่งคือเราต้อง ทำเรื่องนโยบายนะครับ การทำเรื่องนโยบายก็คือต้องมีการ ควบคุมนะ ต้องมีการตรวจสอบ นะรัฐเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับนะอย่างที่เราพบกันเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการ ไปเพิ่มเติมระเบียบอะไรที่ไม่จำเป็นอยู่นะครับอันนี้เราต้องควบคุมเราต้องตรวจสอบแล้วเราต้องมีข้อเสนอแนะนโยบายบวกกับแนวปฏิบัติที่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับหลักธรรมาภิบาลก็มีตั้งแต่เรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลการมีส่วนร่วมเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมนะของผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับนะอันนี้คืออันแรกนั่นก็คือเรื่องที่เราจะต้องไปควบคุมดูแลรัฐนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการจัดการตัวเอง อันนี้หมายถึงการทำให้เครือข่ายของเรานะเครือข่ายในภาคประชาสังคมเนี่ยครับมีความเข้มแข็งเราต้องเสริมพลังพวกเราด้วยกันเองนะครับให้มีความเข้มแข็งนะครับ ภาคประชาสังคมคือพวกเรานะก็ประกอบด้วยองค์กรพัฒนาเอกชน รวมทั้งองค์กรประชาชนหรือ องค์กรของชาวบ้านเนี่ยนะครับจะต้องร่วมมือกันนะครับแล้วก็มีฐานข้อมูลที่ชัดเจนซึ่งก็ดีใจนะครับที่ว่า มูลนิธิกระจกเงาซึ่งเป็นผู้ที่เอาจริงเอาจังเรื่องนี้เนี่ยทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ มีการเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่มพวกเรานะครับนะเราไปทำงานขับเคลื่อนมาแล้วมีปัญหาอะไรนะเราควรจะมีการสรุปเรียนถอดบทเรียนร่วมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการจัดการตัวเองนะครับนะผมก็คิดว่าสิ่งที่เราน่าจะสรุปได้จาก3 วันนะเราอาจจะต้องรวมทั้งวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรามีภารกิจอยู่2อย่างที่เราต้องทำนะครับนะก็คือเรื่องการดูแลควบคุมรัฐกับการจัดการตัวเองให้เข้มแข็งนะถ้าเราทำแต่เพียงด้านใดด้านหนึ่งก็คือเราไปผลักดันแต่รัฐอย่างเดียวตัวเราเองก็อ่อนปวกเปียกเนี่ยนะฮะเราในที่สุดเราก็จะไม่มีกำลังไม่มีแรงที่จะสู้อย่าง หยัดยืนนะครับ แต่เราจัดการตัวเองอย่างเดียวเข้มแข็งแล้วเราไม่ไปแตะต้องรัฐเลยนะเราปล่อยให้เขาทำไปอันนี้ก็เราก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นต้องทำควบคู่กันไปแล้วผมก็ฝากว่าอันนี้คือประเด็นที่เราคงต้องคิดให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ ยังเชื่อว่าแนวทางการขับเคลื่อนโดยใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมเคยภูเขาเนี่ยมันจะนำไปสู่ความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิรูปให้เกิดความดีงามขึ้นมาในสังคมเราได้นะซึ่งรวมทั้งเรื่องของสถานะบุคคลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ